รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. 가끔씩 눈물이 두 눈앞을 가려도 절대 약해지지 마. No way, no way.
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จัก
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโย
อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจ
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่า ตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มี ถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไป
ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอไปคิดละเมอ
แล้วนัดกันให้ดี แฟนเผลออีกทีจะรีบโทรมาให้ที
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็ พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย
การสำรวจความหนาแน่นของประชากรสิ่งมีชีวิต ในบริเวณสวนหย่อมหม่อมเจ้านิตยากรวรวรรณ มีการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตแต่ละจุดค่อนข้างหนาแน่น โดยมีความหลากหลายของพืชมากกว่าสัตว์ สังเกตจากการสุ่มโยนสำรวจแต่ละครั้ง พบสัตว์ค่อนข้างน้อย แต่พืชกระจายและเจริญเติบโตได้ดีในทุกๆบริเวณ แสดงให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง
가끔 혼자서 길을 걷다 잠시 멈춰 주위를 한번
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอย
โยนไปหน่อย
กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อย
ห้าสี่สามสอง
โยนเลยเหรอ ต้องพูดอะไรก่อนมั้ง
ไม่ต้องพูดโยนไปเถอะ
สวัสดีครับ แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอธิบายกับน้องก่อนดิ
บางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลา
เออก็น้อง
คือ
ย่อย
ไม่มั่นใจ
แม่งอะพอถ่ายใช่ปะ
ย่อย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 โอ้ยเซ็งเด่นเจอตัวแม่เต็มเต็ม